ความเสี่ยงเลี่ยงได้โดยกรมวิทย์ คุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่าแต่ละปีมีผู้ป่วยที่มีโอกาสแพ้ยารุนแรงกว่า 7,000 คน
นี่ เจอพอดีเลยนะนายสมชาย จ่ายค่าเช่าฉันมาซะดีๆ นี่มันเลยกำหนดมาตั้ง3 วันแล้วนะจ๊ะ
คุณนายครับ คือตอนนี้ มือผมมันไม่ว่างที่จะล้วงกระเป๋าหยิบเงินให้คุณนายเลยครับ
อย่ามาตุกติกนะ ทำไมมือจะไม่ว่าง
เดี๋ยวเด็กซีอิ๊วเนี่ยครับเป็นลมชักกัดมือผมอยู่เนี่ยครับ
ตายแล้วก็รีบพาไปหาหมอสิไม่ให้กัดอยู่อย่างนี้ทำไม
ก็คุยกับคุณนายอยู่เนี่ย
เอารีบไปไปไปเร็วๆ
เดี๋ยวก่อนก่อน นี่สมชายอย่าลืมนะถ้าไปถึงโรงพยาบาลแล้วเนี่ยต้องบอกหมอให้ตรวจดูก่อนว่าซีอิ๊วมีอาการแพ้ยาแก้ลมชักหรือเปล่านะ
ทำไมล่ะครับแม่ฮ้อย
เอ้าไม่รู้เหรอ ยาแก้ลมชักเนี่ยเวลาเด็กกินเข้าไปแล้วแพ้เนี่ยจะทำให้เด็กตายได้นะ
ขนาดนั้นเลยครับ
คุณผู้ชมครับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้พัฒนาเทคนิคการตรวจสารพันธุกรรมเพื่อป้องกันภาวะการเกิดผื่นแพ้ยารุนแรงในยาที่มีผู้ใช้มากและมีอัตราการแพ้ยาสูง คือยากันชักคาร์บีมาซีปีน ยาลดกรดยูริกในเลือดอัลโลพูรินอลและยาต้านไวรัสเอดส์อะบาคาเวียซึ่งการตรวจนี้จะช่วยลดการเสี่ยงต่อการแพ้ยาเป็นการป้องกันและเรายังคงเดินหน้าวิจัยหาสารพันธุกรรมเสี่ยงต่อการแพ้ยาอื่นๆอีกด้วยครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว
อ๋อคือเดี๋ยวผมต้องพาซีอิ๊วนะครับไปหาหมอเพื่อตรวจดูสารพันธุกรรมว่าแพ้ยาหรือเปล่า
ดีกันรีบไปเลยรีบไป
ครับ
เดี๋ยวแล้วอย่าลืมกลับมาจ่ายค่าเช่าร้านฉันด้วยล่ะ
เดี๋ยวไปยังไงเนี่ย
แท็กซี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดินทางปลอดภัยนะ
ครับ
สนับสนุนโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข